สวัสดีค่ะปั๊บนะคะ คลิปนี้นะคะปั๊บจะพามาชม รีโว่นะคะอ่าตอนเดียวเครื่องยนต์ สองจุดแปด สี่คูณสี่ นะคะ คันนี้ตกแต่งให้คุณลูกค้า เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าคันนี้ได้ตกแต่งอะไรไปให้คุณลูกค้าท่านนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้าจะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าแบบทรงทาโคม่านะคะ พร้อมโลโก้โตโยต้านะคะ ตัวหนังสือโตโยต้าสีแดง ต่อมานะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นไฟนะคะ ไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอก นะคะ ถัดมาก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อเป็นออฟแบบออฟโรดนะคะ อัดซิลิโคนนะคะ ให้ความแข็งแรงทนทานนะคะ ในการใช้งานได้นานๆนะคะ มาพร้อมนะคะ ล้อ ล้อ all terrain นะคะดิเซนติ แล้วก็มาพร้อมกับแม็กเลนโซนะคะ
ขนาดยาง สองหกห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก ค่ะ
ต่อมาจะเป็นบันไดข้างเหล็กค่ะ บันไดข้างเหล็กให้ความทนทานนะคะ ใช้งานได้จริง แล้วก็แข็งแรงมากๆนะคะ ต่อมาด้านบนนี้ก็จะเป็นคอกเหล็กนะคะ แบบหนา ซึ่ง เป็นคอกเหล็กแบบเสมอเก๋งนะคะ แล้วก็ ด้านในก็จะมีเป็นกระบะ liner ไปให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันนะคะ คันนี้ได้เสริมแหนบนะคะ ข้างละสามแผ่นนะคะ พร้อม โช้คตั้งหนึ่งคู่นะคะ ซึ่งให้ได้รับน้ำหนักสามตันนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นกันชนเหล็กนะคะ กันชนเหล็กพร้อมวิน หงแดงนะคะหนึ่งคู่ แล้วก็มีหัวบอลหัวลากนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงๆนะคะ ใช้งานได้ยาวนาน นะคะ ไฟท้ายจะเปลี่ยนเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ไฟเลขสามแบบ Prerunner นะคะ
ด้านท้ายก็จะมีโลโก้โตโยต้านะคะ
พร้อม
แล้วก็สัญลักษณ์ Hilux Revo แล้วก็สติกเกอร์ด้านท้ายติดชื่อรุ่น สี่คูณสี่
คันนี้แต่งแบบจัดเต็มนะคะ รอบคันเลย แต่งแบบออฟโรดรอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวป้าพาไปชมด้านในกันนะคะ คันนี้เป็นรุ่น สองจุดแปด นะคะ โฟร์ wheel เกียร์ธรรมดา ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะสนใจกระบะตอนเดียวนะคะ โฟร์ wheel Toyota นะคะ สามารถติดต่อมาทางปั๊บได้เลยนะคะ ตามเบอร์ข้างล่างนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ